พี่น้องครับ เฮ็ด YouTube มา 4-5 ปีบ่เคยได้ Google AdSense จักเทื่อเฮ็ดเล่นๆหัวๆ Google AdSense ก็คือ Google AdSense ก็คือ การยืนยันตัวตนเพื่อจะรับ และการสร้างรายได้ ซึ่ง ผ่านเกณฑ์ YouTube มาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว แต่บ่ได้ Google AdSense จักเทื่อเขาระงับการจ่ายเงิน ระงับการโฆษณาเรื่อยมา <laughs> เรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาก็บ่เป็นหยังบ่ได้สนใจได้บ่เป็นหยังแต่เข้าไป ติดตามเบิ่งว่ามันเป็นตาได้บ่ ครั้งแรกอะ เมืองแห่งการจ่ายเงินมันเป็นรัฐวาติกันเนาะเจ้าของคีย์ผิด ซึ่งมันเน็ตมันช้าแล้วเรากดผิด กดประเทศ เขตประเทศ เขตการปกครองผิด กดแล้วก็เน็ตดับ กดผิดว่าสิแก้ไขเน็ตดับ ก่อน เน็ตบ่ work ก็เลยเซาดำเนินการ บัดมาเปิด ขึ้นตรวจสอบเทื่อใหม่กลายเป็นว่า ไปยืนยันตัวตนอยู่รัฐวาติกัน <laughs> จากประเทศใดนะครับ ก็เลยมาแก้ไข ขอ Google AdSense ใหม่นะครับใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี แต่ว่า YouTube ก็บ่ได้โพสต์คลิปหลายปานใด ซึ่งคอนเทนต์ของเราก็คือเน้นวิถีบ้านๆการดำรงชีพการท่องเที่ยว นะครับ พุ่นน่ะอยู่มาเลเซียพุ่น If undeliver please return to logback number 1659ถ้าส่งบ่ถึงคนก็ ให้ส่งกลับประเทศออสเตรเลียว่าซั่น โอ้ยบ่แม่นประเทศมาเลเซียนะครับ มื้อนี้ก็ได้ Google AdSense มาก็สิได้PIN 6หลัก นะครับบาดนี้ได้พัดได้มาสอง ซอง จักสิคีย์อันใดลงไปเนาะ แต่ก็สิเบิ่งอันล่าสุดละอันใดมันประทับตาล่าสุด คีย์อันล่าสุดลงไปนะครับต่อไปก็จะเป็นการสร้างรายได้ ในการเฮ็ด คอนเทนต์ดีๆให้พี่น้องได้ติดตามได้เบิ่งนะครับ นี่กำลัง มาอยู่ในห้องนอน กำลังเปิดโน้ตบุ๊กเพื่อสิ เข้าไปคีย์ PIN 6หลัก ให้ได้นะครับลองเบิ่งมันสิได้บ่นะครับ อ่ะโปรดติดตาม นี่ครับ การยืนยันตัวตน ผมได้รหัส PIN มาแต่ก่อนตรงนี้มันสิเป็น ยังไม่ยืนยันตัวตนเนาะ ตอนนี้ผมยืนลงรหัส PIN ไปแล้ว6หลัก ปรากฏว่าเป็นการยืนยันที่อยู่ที่เสร็จสิ้นแล้วมันก็ต้องรอ ผมก็สิ รอไปเรื่อยๆแต่ว่าก็สิเริ่มทำคลิปโพสต์ลง ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ก็ สิเล่าตั้งแต่เริ่มต้นให้ฟังเนาะ มันมีปัญหาเรื่อง PIN แหละตะกี้ผมเฮ็ด YouTube ไปนี่มันมีรายได้ประมาณ100เหรียญ100เหรียญแล้วมันยืนยันตัวตนบ่ได้ เฮาเฮ็ดครบตามขั้นตอนเงื่อนไขทั้งหมดเฮ็ดฮอดเสียภาษี ให้ USA พุ่นแหล้วเสียภาษีคีย์บัญชีการเสียภาษี หลังจากนั้นมันยืนยันตัวตนบ่ได้ก็เลยปิดบัญชีเก่า ปิดบัญชีเก่าปิดที่อยู่เก่านะครับก็มาคีย์ที่อยู่ใหม่เฮ็ด YouTube เล่นมาเรื่อยๆก็บ่ได้ เน้นหนักว่าสิเฮ็ดเดือนละจักคลิป เว้นว่างไปประมาณ 4-5-6 เดือนเนาะบ่ลงจักเทื่อเกือบ8เดือน บ่ลงคลิปก็ลองเข้ามาเบิ่งใหม่ ก็มาได้ความรู้ว่า ตอนนี้ YouTube ผู้ดูแลระบบอยู่ในเมืองไทยก็มีเฮาก็เลย ติดต่อ YouTube ผู้ดูแลระบบอยู่ในเมืองไทยครับภายใน อาทิตย์2อาทิตย์ภายในอาทิตย์เดียวครับได้ PIN มาสองฉบับซึ่ง2ฉบับนี่ส่งมาพร้อมกัน คนละวันที่นะครับแต่ว่ารหัส PIN เดียวกันนะครับ รหัส PIN เดียวกันนะครับก็นะครับก็เลย นี่รหัส PIN เดียวกัน ทั้งสองฉบับก็เลยโอเคคีย์ลงไปมันก็ยืนยันตัวตนได้เลย นะครับต่อไปก็ ฝาก พี่น้อง คอยติดตามการลงคลิปของผมเนาะ คลิปของผมนี่สำคัญก็คือการ เฮ็ดเพาะปลูกการเกษตร การปลูกต้นไม้ ปลูกผักพืชสวนครัวในรั้วบ้านนี่แหละ แล้วก็ว่างๆวันหยุดก็ออกท่องเที่ยวนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เดี๋ยวก็สิถ่ายคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามนะครับเนาะต่อไปก็ฝาก ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวสิมีเวลาเฮ็ดแล้วพอนี้เพราะว่า PIN เข้ามาแล้วยืนยันตัวตนได้แล้ว แต่ที่ผ่านมาน่ะมันบ่มีกำลังใจในการเฮ็ดเพราะว่ามันยืนยันตัวตนบ่ได้ ยืนยันตัวตนได้แล้วมายืนยันที่อยู่บ่ได้อีกนะครับ นี่ยืนยันตัวตนได้แล้ว เสร็จสิ้นบัดนี้มายืนยันที่อยู่เมื่อกี้ลง PIN ไป6โตนั่นแหละมันก็เลยครบขั้นตอน การทำงานที่ขึ้นอัศเจรีสีแดงนี่เนาะ ต่อไปเฮาอีกมื้ออื่นมื้อเฮือที่เขามาเบิ่งนะครับหลังจากที่เฮาสิโพสต์คลิป ลงไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับความรู้ใหม่ๆอยู่ใน YouTube นี่แหละครับผู้ใดมีปัญหาเรื่อง PIN ก็เข้าไปเบิ่งมันมีอาจารย์หลายๆคนที่เพิ่นสอนอยู่ วิธีแก้ไขแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับเมืองไทยมีผู้ดูแลระบบอยู่ในเมืองไทยแล้วแต่ก่อนเนี่ยเขาต้องติดต่อต่างประเทศอย่างเดียวทางอีเมล ผมก็บ่มีเวลาผมก็บ่ติดต่อผมก็เฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมลองติดต่อไปทาง ผู้ดูแลระบบอยู่ในเมืองไทยของ YouTube เขาก็เฮ็ดมาภายในอาทิตย์เดียวนะครับสำเร็จเลย นะครับ ก็มื้อนี้ก็มีนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปดีๆที่สิเฮ็ด พยายามให้มีคุณภาพให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นภาษาอีสานนะครับ ผู้ใดฟังได้ คิดว่าทุกคนก็อยากศึกษาภาษาอีสานอยู่แล้วนะครับทั้งต่างประเทศในประเทศ ขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ละคนบ่คือกันนะครับลองศึกษาเบิ่งนะครับ ติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ